สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดวาร์ปภาพหล่อกัน กันตภณนักแบดสุดหล่อตัวแทนทีมชาติไทย นักแบดสุดฮอตที่สาวๆกำลังกรี๊ด ช่วงนี้กระแสกีฬาโอลิมปิกมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะ ทางเราเลยขอชวนมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย ที่กำลังกลายเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ทั่วประเทศกันสักหน่อย เขาคนนั้นมีชื่อว่ากัน กันตภณ หวังเจริญ เจ้าของความสูง 174 เซนติเมตร เกิดเมื่อวันที่ 18 กันยายน พศ 2541 เป็นคนกรุงเทพมหานครค่ะ โดยกัน กันตภณเริ่มเล่นแบดมินตันมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ เป็นตัวแทนของประเทศไทยในหลาย ๆ รายการ เช่น การชิงแชมป์แบดมินตันระดับโลก ชิงแชมป์แบดมินตันระดับซีเกม ชิงแชมป์เยาวชนระดับโลกและระดับโซนเอเชีย เริ่มต้นการเข้าแข่งขันครั้งแรกในช่วงปีพ.ศ. 2557 ในการแข่งขันสิงคโปร์อินเตอร์เนชั่นแนลประเภทชายเดี่ยว และสามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศมาแล้ว นอกจากนั้นปีพ.ศ. 2559 กัน กันตภณได้เข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลกประเภทชายเดี่ยว สามารถเข้าได้ถึงรอบ 8 คนสุดท้าย และในวันที่ 30 กรกฎาคม 2561 ได้เข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ได้พบกับนักกีฬาแบดมินตันชายเดี่ยวมือวางอันดับหนึ่งของการแข่งขันอย่างธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข และสามารถเอาชนะมาได้ 2-1 เกม รับแชมป์ประเภทชายเดี่ยวในการแข่งขันแบดมินตันชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2560 มาอย่างภาคภูมิ สาวๆ คนไหนอยากติดตามหนุ่มกันให้มากขึ้น สามารถ follow ไปที่อินสตาแกรมได้ที่ กัน_กันตภณ จ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ